สวัสดีครับทุกท่านก็ มาเจอตัวจริงบ้างนะ มีแต่ AI ช่วงนี้ AI เต็มหน้าฟีดไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอนะครับผมวันนี้ผมก็ลงมาสำรวจ สวนยางนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ลงมาเนี่ยเป็นเวลา 2 อาทิตย์แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมตัดครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณวันที่10 กว่า 14 นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ตัดเลย ฝนตก ยาวนานเลยครับผมประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับผม ตรงเนี้ยที่บ้านผมอ่ะวันเนี้ยไม่ตกแต่ว่ารอบๆเนี่ยครึ้มๆหมดเลยนะครับผมก็ดูสถานการณ์ตามแถวในเมืองต่างอำเภอเนี่ยก็ยังตกหนักอยู่นะครับผมแต่ที่เป็นห่วงเนี่ยก็คือว่าตอนเนี้ย ผมลงมาดูก้อนขี้ยางนะครับผมเพราะว่าก้อนขี้ยางเราเนี่ยมันหลายวันแล้วนะครับผมมันก็เริ่มเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ย มันก็เริ่มเขียว เริ่มดำแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าเอาไปขายที่ร้านเนี่ยก็จะมีปัญหากับทางร้านอีกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบก้อนขี้ยางดำนะครับผม ก็รอลุ้นเอานะครับ ตอนนี้ก็เย็น ตอนเย็นแล้วนะครับเพราะตอนกลางวันนี่ผมไม่มีเวลาวันนี้พอดีเพิ่งมีเวลาลงมา สำรวจที่สวนนะครับผมก็เลยมาดูนะครับเนี่ย ดูสภาพต้นยางคืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะกรีดได้หรือเปล่านะครับผม คิดว่าน่าจะกรีดได้นะครับผม เนี่ยดูจากหน้ายางครับผม หน้ายางก็ยัง ชื้นๆอยู่นะครับผมไม่แน่ก็อาจจะยังไม่กรีดนะครับแต่ถ้าว่าอากาศดีพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะเก็บ ขี้ยางเก่าขายก่อนครับ <laughs> ให้ดู นี่ น้ำเต็มจอกเลยครับผมขี้ยางในจอกเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่า สภาพมันก็เป็น ถึงมันจะมีน้ำมีอะไรแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ได้ขึ้นราดำนะครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาเราอาจจะรวม ก้อนขี้ยางเนี่ยก็ทั้งสวนรวมๆไปนะครับผมก็ เดี๋ยวดูทางร้านนะครับว่าจะขายได้ยังไงนะครับผมราคายางก็ไม่รู้เลยนะครับว่าราคา ขี้ยางที่บ้านผมเนี่ยตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเดือนเนี้ย เดือนหนึ่งเพิ่งขายได้แค่ต้นเดือนครั้งเดียวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ขายเลยนอกจากฝนตกยาวเลยนะครับชุ่มฉ่ำเลยนะครับผมภาคใต้นี่2 อาทิตย์เลยนะครับผมแล้ว ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับ เงินโดยตรงจากสวนยางนะครับผมจากสวนอย่างอื่นเนี่ยเราเพิ่งเริ่มทำนะครับผมมันก็ยังไม่ได้รับ เงินตรงนั้นทีนะครับผมเขาเรียกว่าแบบนี้ทำงาน หน้าเดียวนะครับผมทำงานหน้าเดียวกับก้อนขี้นะครับผมขี้ยางนะครับผม กับก้อนขี้ยางนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ เก็บขี้ยางไปขายนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีปัญหาอะไรกับทางร้านเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าทางใต้เนี่ยก้อนขี้ยางถ้าเกิดว่าไม่ได้ดำมากอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับผมทางใต้เนี่ยก็จะขายง่ายหน่อยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็เลย <laughs> เอาหน้าสดนะครับมาออกบ้างนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีแต่ คลิป AI นะครับผมที่ผมทำคลิป AI ไปเนี่ยก็เนื่องจากว่าฝนตกนะครับผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะแต่ว่า เมื่อย้อนไปเมื่อประมาณสัก2-3 ปีเนี่ยผมเคยถ่ายเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ คงจะไปถ่ายเรื่องสมุนไพรอีกทีเพราะว่าที่บ้านเนี่ยสมุนไพรก็เริ่ม มันก็เริ่มหมดไปเยอะแล้วแต่บางอย่างก็ยังมีอยู่ยังไงเดี๋ยวผมค่อยไปแนะนำอีกทีนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันครับผม